ก่อนปะวะ
วัดครับเดี๋ยววัด
อ๋อติด
อย่างนี้คือไปได้
มาอยู่นี่
เป็นหัวหน้าสายตรวจแล้ว
เป็นอยู่คนเดียวเป็นหัวหน้าคนลูกน้องคน
หกเจ็ด
แปดสองแปด ศูนย์สามสอง
หกเจ็ดเจ็ด
ออกไปจากท่าเรือ และเข้าไปด้านในนะครับแต่ว่าจะข้ามเกาะ
เขายังมาไม่หมดยังเดินทั่วกันอยู่
โอเคเดี๋ยว
ไม่ได้นะเขาแจ้งเองเนาะ
เข้าออกเกาะล้านเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีครับสะดวกดีครับตอนนี้การ ดูแลดีมากครับทางชุมชนทาง ทีมประสานงานโควิดก็ช่วยกันดีครับช่วยกันดูแล
ในฐานะที่เราเป็นคนเกาะเกาะล้านเนี่ยรู้สึกยังไงกับ
ครับ ครับ
การมีมาตรการเข้าออกเกาะล้าน
ดีครับการป้องกันดีมากนะครับพี่เพราะว่าเขาช่วยกันดูแล คือคณะโควิดเนี่ยเขาจะดูแลกัน คือช่วยกันดูว่าเออคนนี้คนคนไม่ใช่คนพื้นที่ก็จะช่วยกันดูช่วยกันเป็นหูเป็นตามันก็จะปลอดภัยครับคือคนเกาะก็ปลอดภัยไประระดับหนึ่ง คือไม่มีเกี่ยวกับพวกไข้หวัดอะไรพวกนี้ครับ
รู้สึกอึดอัดไหมต้องต้องมีการตรวจบัตรทุกครั้ง
ไม่ครับไม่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 ดีครับดีดีมาตรการนี้ดีมากครับชอบเลย ป้องกันดีครับเราจะได้ save ตัวเราด้วย save ญาติเราด้วยพี่น้องเราชาวเกาะล้านด้วยแล้วก็นักท่องเที่ยวด้วยครับ
แล้วตอนนี้ความเป็นอยู่ของคนบนเกาะเป็นไงบ้างคะ
ก็ยังหากินกันได้ครับก็มีหอยมีปูมีปลาครับที่คือทางชุมชนไม่ได้ปิดกั้นแต่เราทำให้ถูกระเบียบ สามารถไปดูเคี่ยวหอยได้ระยะห่างอะไรกันก็เหมือนกันครับหนึ่งเมตรสองเมตรอย่างกันอย่างเงี้ยครับ
แล้วเกี่ยวกับรายได้ค่ะ
รายได้ก็มันก็ต้องซบเซาอะครับที่เกาะมันก็ คล้ายๆกับ สมัยก่อนเป็นคล้ายๆโรคระบาดเป็นเหมือนกับ ไข้หวัดนกอะไรพวกนี้ครับเหมือนเหมือนกันพี่เหมือนกันแต่ชุดจุดโควิดนี่มันจะหนักหน่อย แต่ก็ใช้ใช้การที่ว่า คนเกาะเขาจะสะสมไว้ก่อนเก็บกันไว้เขารู้ว่าเออสามเดือนนี้เราต้องหาแขกได้น้อยเราก็จะใช้ตรงนี้กันก็จะพยายามช่วยกันมีตู้รับบริจาคมีอะไรตอนนี้ก็ทำเหมือนกัน
เราคิดว่าสถานการณ์บนฝั่งกับเกาะล้านนะเทียบกันแล้วอะที่ไหนดีกว่ากันอะไรยังไง
ถ้าความปลอดภัยเกาะล้านปลอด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 ภัยกว่าครับ ปลอดภัยแล้วก็ไว้วางใจได้ คือความปลอดภัยชัวร์แน่ เพราะเราก็กักตัวเหมือนกันบางคนมาจากที่อื่นเราก็กักตัวสิบสี่วันเหมือนกัน
แล้วมีแบบคนแบบอัตคัดเอาของอะไรอย่างนี้บ้างไหม
มีครับแต่ก็ไม่มากส่วนไม่มากนะครับเพราะว่ามันมันเหมือนกับว่าทางพัทยาก็ดี ช่วยช่วยเอ่อ ของแห้ง ส่งไปที่เกาะทางชุมชน ศูนย์ประสานงานโควิดก็จัดจัดเป็นชุดเป็นอะไรมีมีครับส่วนมากจะเป็นคนที่ว่า กำลังไม่พอแต่คนที่เขากำลังพอเขาก็จะไม่ค่อยไปเอากัน คนเขาจะให้คนที่กำลังที่ไม่พอไปเอาอย่างเงี้ยครับแต่ทุกคนสามารถรับได้ทุกคนแต่บางคนเขา ยอมเสียสละว่าเอ้ยเขายังมีกำลังพอสู้ได้ก็ให้คนที่เขาไม่มีกำลังมากกว่าครับจะเป็นอย่างนั้นมากกว่า